บริษัทแสนสิริส่งมอบบังเกอร์นวัตกรรมพรีคลาสเซฟโซนเสริมความปลอดภัยชุมชนชายแดนไทยกัมพูชาท่ามกลางความไม่แน่นอนของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแสนสิริสานต่อภารกิจยิ่งใหญ่พลังแห่ง Good Citizen ส่งมอบบังเกอร์จำนวน ห้าสิบ หลังให้แก่ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเพิ่มความอบอุ่นคลายกังวลใช้เป็นที่หลบภัยจากเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอนทางชายแดนไทยกัมพูชานำร่องแห่งแรกที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเวลาราวหนึ่งเดือนแล้วที่เหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาได้สร้างความกังวลและผลกระทบอย่างหนักต่อประชาชนในพื้นที่แม้ต้องใช้ชีวิตประจำวันต่อไปแต่ความหวาดวิตกนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และความจำเป็นเร่งด่วนในการจัดทำบังเกอร์ชั่วคราวกับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงผลิตบังเกอร์ ห้าสิบ หลังทยอยส่งมอบให้กับประชาชน ห้า ชุมชนในตำบลศรีวิเชียร ตำบลบุเปือย ตำบลโดมประดิษฐ์ และตำบลขี้เหล็ก จังหวัดอุบลราชธานี นำร่องเป็นจังหวัดแรก ล่าสุด ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี บังเกอร์ชุดแรกจำนวน ยี่สิบ บล็อกเดินทางมาพร้อมกับวิศวกร และเจ้าหน้าที่ของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน เพื่อทำการติดตั้งใน สอง ชุด ในการนี้มีนายวรสิทธิ์กันตินัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอุบลราชธานีเขตหนึ่ง พรรคเพื่อไทยนายมวลชนกันตินัน ประธานสภาอบจ.อุบลราชธานี และสมาชิกสภาอบจ.อุบลราชธานี ร่วมให้การต้อนรับพร้อมให้กำลังใจแนวหน้า และประชาชนณอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีสสอุบลราชธานีจากพรรคเพื่อไทย นำโดยนายวรสิทธิ์กันตินัน สสอุบลราชธานีเขตหนึ่ง พรรคเพื่อไทย นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนายมวลชนกันตินัน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี สมาชิกสภาจังหวัดอุบลราชธานี กำนันตำบลศรีวิเชียร และชาวบ้านในพื้นที่ เดินทางมาอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ทำการติดตั้งบังเกอร์หลบภัยให้กับพี่น้องประชาชน นายวรสิทธิ์กันตินัน สสอุบลราชธานีเขตหนึ่ง พรรคเพื่อไทยกล่าวว่า เนื่องจากสถานการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีที่ประสบปัญหาถูกกระสุนปืนใหญ่ ทำให้บ้านเรือนประชาชนพังเสียหาย จึงได้มีการพูดคุยกันระหว่างสสพรรคเพื่อไทย พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี มีการพูดคุยกันว่างบประมาณของทางราชการอาจจะล่าช้า เกิดความไม่ปลอดภัยกับพี่น้องประชาชน อดีตนายกเศรษฐาทวีสิน เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหา ที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในครั้งนี้วันนี้ได้มอบบังเกอร์หลบภัยขนาดใหญ่ ขนส่งมาจากกรุงเทพมหานคร มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอน้ำยืน และอำเภอน้ำขุ่น จำนวน ห้า จุด รวม ห้าสิบ บล็อก เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ในนามของสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดอุบลราชธานีต้องขอขอบคุณอดีตท่านนายกที่ยังเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีก่อนหน้านี้ท่านได้ส่งมอบสิ่งของและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตั้งแต่มีการสู้รบใหม่ๆมาโดยตลอดนายประดิษฐ์ทาพรหมชาวบ้านอำเภอน้ำยืนกล่าวว่าขอขอบคุณบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนและสสพรรคเพื่อไทยที่ประสานงานนำบังเกอร์หลบภัยมาติดตั้งให้กับพี่น้องประชาชนชาวบ้านตามแนวชายแดนเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยสูงสุดบังเกอร์หลบภัยมีประโยชน์มากสามารถ save ชีวิตเราได้เลยในทันทีถ้าไม่มีบังเกอร์ทางฝั่งเขมรยิงปืนใหญ่เข้ามาชาวบ้านจะไม่มีที่หลบภัยเลยชาวบ้านเองก็ไม่รู้ว่าจะหลบภัยกันอย่างไรต้องขอขอบคุณบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนอีกครั้งและทีมงานที่นำบังเกอร์มาติดตั้งให้กับชุมชนของเรา
มีบล็อก culvert ทั้งหมดนะครับอยู่ ห้าสิบบล็อกนะครับรวมทั้งหมดเป็นห้าสิบจุดจุดละสิบบล็อก มี ตำบล โดมประดิษฐ์ ตำบลศรีวิเชียร แล้วก็ อยู่ที่อำเภอน้ำขุ่นอีกจุดหนึ่งครับรวมทั้งหมดเป็นห้าจุดครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเศรษฐาทวีสินซึ่งท่านไม่ได้เป็นนายกแล้ว ขอขอบคุณท่านที่ยังเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหมดนะครับ ที่ดูจากข่าวมาแล้วว่าจะเป็นทางเชียงรายเชียงใหม่ที่น้ำท่วมท่านก็ขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มตั้งมาตั้งแต่เริ่มต้นในการสู้รบ ท่านก็มีของมาบริจาค เรื่อยๆ และในครั้งนี้ท่านยังเป็นห่วงเป็นใย เอาหลุมหลบภัยมาให้พี่น้องประชาชนทั้งห้าจุด ส่วนตัวผมสสอุบลราชธานีทั้งห้าคนนะครับต้องขอขอบคุณท่านเศรษฐาทวีสินนะครับที่กรุณา มอบความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนครับ
ครับก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนชาวบ้านชุมชนศรีเมืองนะครับผมต้องผมขอขอบคุณบริษัทแสนสิรินะครับ ที่นำบังเกอร์หลบภัยมาให้นะครับชาวบ้านมีความภูมิใจมากครับที่ที่ได้ผลประโยชน์จาก ไอ้ ได้ความปลอดภัยเป็นสูงสุดนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคณะ คณะสสผู้ผู้ใหญ่นำนำทีมเข้ามาให้ให้กับประชาชนเรานะครับ คือถึงขั้นเรา สามารถ save ชีวิตเราเราได้เลยในทันทีเลยนะครับครับ คือถ้าถ้าเราไม่มีไอ้นี่ไม่มีหลุมหลบภัยแล้วถ้าเราเราไม่มีถ้าไม่มีบังเกอร์ไม่มีบังเกอร์หลบภัยแล้วเราพอทางฝั่งโน้นเขายิงมา ทางเราไม่มีที่หลบเลยนะครับไม่มีที่หลบเลยแล้วก็แล้วก็ชาวบ้านแล้วก็ไม่รู้ จะหลบยังไงไม่รู้วิธีจะหลบยังไงครับนี่นี่เป็น เป็นไอ อันนี้ที่ดีมากเลยนะครับ ครับผมครับยังไงก็ต้องต้องต้องขอขอบคุณทางบริษัทแสนสิริอีกครั้งนะครับแล้วก็ทีมงานที่นำมาให้กับชุมชนของเรานะครับยังไงต้องขอขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ